สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ด พบกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันนี้วันมีเมนูแกงเห็ดแบบง่ายๆกับทุกคนเครื่องไม่ต้องครบใจพร้อมก็กินได้แล้วนะคะ ไปดูค่ะ แกงเห็ดสวีเดนวันนี้ทำแบบไหนแล้วมาชิมด้วยกันนะคะ ไปซะ
พาทำแกงเห็ดรวมค่ะพี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้มาชมแล้วก็มาชิมด้วยกันนะคะ
วันก็ไม่ค่อยได้ซื้อผักไทยนะคะทุกคนถามว่ามันแพงมากไหม ซื้อกินได้ไหม วันบอกเลยค่ะว่าได้ <laughs> นะคะไม่ไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยมันซื้อกินไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่ากฎหมายของ อี ยู ประเทศในยุโรปค่ะ เขาห้ามซื้อผักสดผลไม้สดนะคะ ข้ามประเทศอย่างวันน่ะอยู่ที่นอร์เวย์มากกว่าสวีเดน ไปทำงานนอร์เวย์แล้วก็ บ้านอยู่สวีเดน วันจะซื้อผักอะไรแบบนี้สะดวกมากถ้าอยู่ที่นอร์เวย์ คือเลิกงานแล้วก็แวะซื้อได้เลย แต่แถวบ้านวันที่สวีเดนเนี่ยมันไม่มีร้านขายผักอาหารไทยที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ มันเรียกว่าวันไม่สะดวกนะคะ พี่ๆน้องๆ วันก็เลยเลือกที่จะกินอาหารแบบฝรั่ง อาหารที่อยู่ในห้างฝรั่งนะคะ อย่างวันนี้วันจะแกงเห็ด มันไม่ มันไม่มีฟักทองค่ะ ช่วงนี้ฮาโลวีนแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีฟักทอง วันจะใช้ซูกินี่ มาแทนฟัก หรือฟักทองก็ได้ค่ะ วันก็จะเอามาใส่ แกงเห็ดเลยนะคะ คือ อ่าตรงบ้านวันเนี่ยมันอยู่ติดกับด่านชายแดนที่เขาสุ่มตรวจค่ะ สามีวันเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่ไม่ชอบมีปัญหา ก็คือเราก็ตกลงกันค่ะว่า อ่าอย่าอย่าสร้างปัญหาประมาณนั้นนะคะ เวลาเรากลับบ้านมา ถ้ารถเรามันมีอะไรสิ่งผิดกฎหมายอยู่ข้างใน ซื้อผักผลไม้ติดรถมาเนี่ยคือผิดกฎหมายนะคะทุกคน แล้ว ก็คือไม่อยากมีปัญหาเราเราก็เลยตกลงกันค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าเขาห้ามนะคะ แล้ววันก็ไม่ชอบมีปัญหาด้วยวันก็เลยกินผักฝรั่งแบบนี้ค่ะ แกงใส่เห็ดนะคะ ซึ่งวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เหมือนที่วันเคยทำคลิปให้ดูในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน วันจะใส่ผักสลัดรวม แทนผักใบเขียวของบ้านเราต่างๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันเอาใส่ ถาดก่อนแล้วเออใส่กระชอนเนาะ แล้วเดี๋ยววันให้ดูค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยอร่อยมากค่ะพี่ๆน้องๆ มาดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เป็นสลัดรวมที่มันมีผักเขาเรียกว่าผักร็อกเก็ต มันจะมีความขมนิดนึงนะคะ ขมนิดๆค่ะ แล้วก็ผักใบรวมแบบนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะไม่มีแมงลัก แต่ว่าวันมี ใบกะเพราแห้งที่วันแช่ช่องฟิตไว้นะคะ ซึ่งจะเอามาทำเป็นแกงเห็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชิมด้วยกันนะคะ แกงง่ายๆกันนะคะ วันใช้หน่อไม้ที่อยู่ในใบย่านางอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เปิดกระป๋องเลย วันจะเอาน้ำออกก่อนนะคะ เพื่อใส่ทำน้ำซุป ทำน้ำแกงก่อนค่ะ ข้างในนี้จะเป็นหน่อไม้ขูดฝอยนะคะ ซึ่งอร่อยมากแหละ มีขายในสวีเดน นอร์เวย์ ทั่วโลกนะคะ อร่อยดี แล้วก็เป็นอะไรที่วัน มีติดบ้านตลอดค่ะ ก็จะมีน้ำย่านางอยู่ในนี้นิดหน่อยนะคะทุกคน แกงแบบง่ายๆนะคะ ส่วนหน่อไม้เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ มันก็จะเป็นหน่อไม้ขูด นะคะ แกงเห็ดต้องมีหน่อไม้ แกงแบบแกงเปรอะนะคะวันนี้ แล้วก็ผักก็จะเป็นผักที่หาซื้อได้ค่ะ เครื่องไม่พร้อมแต่ใจแต่ใจพร้อมมาก วันนี้วันแกงหม้อใหญ่เลยนะคะ เก็บไว้กิน วันต้องไปทำงานอีกประมาณห้าวันค่ะทุกคน ก็เลยแกงทีเดียว แล้วก็แบ่งใส่ แบ่งใส่กล่องไว้สำหรับกินหนึ่งครั้ง กินหนึ่งครั้งหลังเลิกงาน แล้วก็เอาอุ่นค่ะ แล้วก็กินได้เลยนะคะ หลังเลิกงานกลับมาถึงบ้านนะ วันจะ หิวโซมากพี่น้อง เครื่องแกงนะคะ หลักๆก็จะเป็นของแห้งค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้แห้งนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ส่วนข่านะคะ เป็นข่าของแม่ครัวพี่นึกค่ะ หั่นแล้วก็เตรียมแพ็คให้น้องมาใส่ตู้เย็นนะคะ มาถึงก็ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตเอาไว้กินได้เลยค่ะ เพิ่งเปิดซิมนะคะพี่นึก ได้ข่าสดๆเลยค่ะ กินได้อีกนานเลยนะคะ ห่อหนึ่งขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มให้เดือดก่อนค่ะ อ๋อ หอมแดงค่ะทุกคน ต้องห้ามลืมค่ะ ส่วนพริกกับกระเทียมนะคะ เราจะโขลกใส่ตอนสุกแล้วค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันจะได้ไม่ฉุนมากนะคะ ส่วนเห็ดวันนี้นะคะ จะเป็นเห็ดมันปูสดค่ะ เห็ดมันปูจะลวกหรือว่าใส่ช่องฟิตไว้กินไม่อร่อยแล้วนะคะทุกคน มันก็จะกินตอนมันสดเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่สดก็ตากแห้งเอาไว้กินนะคะ แล้วก็เห็ดที่เราต้มลวกเอาไว้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเห็ดรวมนะคะ ก็จะมีเห็ดขอนสน เห็ดดำ เห็ด น้ำหมากค่ะ เนี่ยนะคะ ที่เราที่วันนึ่งเอาไว้ ส่วนใหญ่วันจะใช้วิธีการนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเห็ดรวมแบบนี้เลยค่ะ น้ำร้อนแล้วเราเอาเห็ดไปใส่กันจ้า เห็ดกับหน่อไม้วันจะใส่ไว้พร้อมกันเลยนะคะ เฮ้ยล้น โหหม้อใหญ่มาก วันจะทำแบบ แกงเปิดค่ะ น้ำเหนียวเหนียวนะคะ เหนียววันนี้เราจะเหนียวด้วยแป้งข้าวโพดนะคะทุกคน จริงๆแล้วถ้าเราโขลกข้าวสารได้มันก็จะจะเหนียวอร่อยเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็กินง่ายๆไปก่อนเนาะ จะทำแบบแกงเปิดโบราณให้ชมก็ได้นะคะ เราจะใส่ข้าวสาร ข้าวสารข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสารเหนียวก็ได้นะคะ วันนี้วันจะใส่เป็นข้าวสารข้าวเจ้าค่ะ มันต้องโขลกค่ะ จริงๆมันต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้แช่น้ำเลยค่ะ ลองโขลกแบบนี้ไปนะคะ ว่ามันจะละเอียดได้แค่ไหนค่ะ ไม่มีครกหินด้วยนะ มีครกธรรมดา เอาพริกมาใส่มันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ โขลกพริกไปพร้อมเลยค่ะ มัน แหลกยากมากเลยค่ะทุกคน วันไม่ได้แช่ข้าวสารไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันจะไปทางลัดนะคะทุกคนจ๋า ก็คือ ปั่นเอาเลยค่ะ เดือดแรงมาก นะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ หน่อไม้มันก็สุกอยู่แล้วนะคะ เห็ดก็สุกอยู่แล้วค่ะ มันก็จะใส่ เห็ดมันปูนะคะ ลงไปพร้อมกับซูกินี่ค่ะ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ สักประมาณห้านาทีค่ะทุกคน แล้วก็ผักสลัดเราใส่ตอนจบนะคะ กับใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราก็จะเป็นใบกะเพราแช่แข็งนะคะ <coughs> เผ็ดเผ็ด กลิ่นพริกฉุนเลยค่ะ อะไรวันนี้ใช้หม้อใหญ่แล้วนะ เหมือนจะล้นหม้ออีกแล้วค่ะ ชอบ ชอบกะหม้อไม่ถูกจริงพี่น้องเลย เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ มีแต่ผัก ตอนนี้นะคะก็ใส่ข้าวที่เราบดค่ะ ก็จะมีน้ำเพิ่มนะคะ ก็จะมีเม็ดข้าวอยู่ในแกงด้วยนะคะวันนี้ บดได้นิดเดียวค่ะทุกคน ถ้ามัน <laughs> ไม่เหนียวเราก็เพิ่มแป้งเอานะคะ <coughs> เผ็ดค่ะเผ็ด กลิ่นพริกฉุน เดี๋ยวเรามาปรุงนะคะ ก็ อร่อยแล้วว่าวันชิมแล้วนะคะ <laughs> นัวนัวเผ็ดหลายอย่างรวมกัน ใส่เกลือดำค่ะทุกคน แล้วก็ปลาร้ามันเป็นปลาร้าต้มสุกนะคะ ก็จะใส่ตอนที่เรากินค่ะ มันจะได้กลิ่นไม่คลุ้งอยู่กับฝรั่งเนาะ ต้องประยุกต์เอาค่ะ ตอนนี้ก็จะข้นนิดนึงนะคะ ข้าวไม่ค่อยละเอียด ข้าวไม่ค่อยแหลก อืม แซ่บมากเลยค่ะทุกคน ขอชิมอีกรอบหนึ่ง มันมีความอร่อยอยู่ในตัวเห็ดนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆทุกคน ตอนนี้นะคะวันจะใส่ผัก มีผักอะไรบ้าง เก็บผักชีล้อมเอาไว้ ผักชีล้อมจะมีกลิ่นหอมนะคะ วันขอใส่หมดเลยค่ะ ผักชีล้อม ไม่ ไม่ต้องใส่กะเพราก็ได้นะคะ ผักชีล้อมฝรั่งนะคะทุกคน ผักป่าที่ ที่เราเก็บไว้ค่ะ แล้วก็ มีผักติ้ว นี่คือผักติ้วที่พี่นึกนะคะ เก็บฝากวันมา วันก็เอามาใส่ช่องฟิตเลยค่ะ มันก็ยังสดอยู่แบบนี้เลยนะคะ พอเราเอาออกจากตู้เย็นก็คือสด สดเหมือนเดิมทุกคน เนี่ยพี่เขาล้างใส่ทำแพ็คมาให้วันเรียบร้อย นี่ค่ะ ผักติ้ว ใส่หมดเลยนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ชิมได้เลย อ้อ เหลือพริกค่ะ พริก ตอนนี้ปิดไฟได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแล้วค่ะ อ่า มี พริกกับกระเทียมนะคะ ใส่น้ำซุป ล้างครกค่ะทุกคน สูตรโบราณของเราต้องล้างครกด้วยค่ะ อ่า น้ำเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เริ่มเหนียวนิดนึงแล้วค่ะ นี่ แซ่บมากทุกคนเอ้ย แซ่บอีกแล้ว ทำอะไรก็แซ่บเด้อ อยู่ตรงนี้นะคะ อะไรก็อร่อยค่ะ อืม ทุกคนเป็นไงคะ น่ากินมาก เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ คือตอนนี้คนแม่ครัวน้ำลายไหล ขอชิมอีก <laughs> จะชิมกี่รอบ โอ้ยแซ่บแซ่บ เติมน้ำปลาร้าแล้วกินได้เลยค่ะทุกคน เอาทุกคนจ๋าลืมผักสลัด <laughs> ผักเยอะจัดจนลืมนะคะ ลืมลืม ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะคะ ตักได้เลยจริงๆค่ะตอนนี้ ขอใช้ถ้วยเดิมที่เราใส่เห็ดนะคะทุกคนจ๋าเนี่ย ถ้วยที่เราใส่เห็ดอยู่แล้วนะคะ เห็นหม้อใหญ่ๆแบบนี้กินสองสามที แกงเห็ดเนี่ยยังไงก็กินสองรอบอยู่แล้วนะคะ เติมแน่นอนค่ะ น้ำนัวๆค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ ก่อนกินนะคะ เราค่อยเอา ปลาร้าต้มสุกมาเติมค่ะ วันหนักปลาร้านิดนึงนะคะ เพราะว่าวันทำไม่ค่อยเค็มค่ะ อืม โอ้ย มา ชิมกันจ้าพี่ๆน้องๆ แกงเห็ดค่ะ คลุกก่อน อื้อหือกลิ่นปลาร้า อันนี้มันเป็นสูตรปลาร้าโหน่ง ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่ มันปูด้วยนะคะ มันปูที่มันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ ของปลาร้าโหน่งนะคะทุกคน อือหือ โอ้ยร้อนควันขโมง โอ้ยพี่น้อง ได้รสชาติของผักติ้วลงไปก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อืม แซ่บมาก อืม มาค่ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่นะคะเนี่ย อืม ร้อน เห็ดขอนสนค่ะ หน่อไม้ เสร็จแล้วค่ะพี่ๆน้องๆ อร่อยมาก ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ